เอ้ยยอด
ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยครับผมวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่องปลาวาฬ Go to play กันอีกเช่นเคยนะครับผมเย้ ซึ่งในวันนี้นะครับผมกลับมาอยู่กับรายการปลาวาฬพาเที่ยวนั่นเองนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็จะไปเที่ยวพัทยากันนะครับผมแล้วก็จะไปกินบุฟเฟ่ต์กันด้วยนะครับผมโอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยครับผมไปกันวู้ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเราก็ไปซื้ออเมซอนมานะแต่เขายังไม่จ่ายก็ไม่ต้องพูดนะครับผมโอเคก็ร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผมโอเคไปเดี๋ยวเราไปเดินทางต่อกันเลยครับผมไปซื้อน้ำมากินก่อนไปวู้ โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็มาถึงพัทยาแล้วนะครับผมนี่ ตอนนี้ก็กำลังวิ่งเลียบทางรถไฟอยู่นะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่ต์กันนะผมไปกันครับผมน่าจะมีอะไรกันทำก่อนนะก่อนที่จะไปกินบุฟเฟ่ต์กันครับไป โอเคครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเราก็มากินข้าวกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปขับโกคาร์ทกันนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านตามสั่งครัวธัญรัตน์นั่นเองนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรากินข้าวกันนะผมรออาหารมานะครับผมไปกัน
ตอนนี้เราก็กินกันหมดแล้วนะครับผมก็เหลือแค่ตำทะเลแค่นั้นนะครับผมก็จะหมดแล้วนะครับผม พี่ครับพี่ครับเบรกตรงไหนครับ
ตรงที่เท้าซ้ายเหยียบอยู่นั่นแหละเบรก
เออ เออ <laughs> ได้อยู่นะ ไปเลย เขาโค้งเขาโค้งอยู่เขาโค้งอยู่เอ้ยเขาโค้งสุดยอด
ชะลอชะลอแล้วเขาชะลอ
เขาจะรอไงเขาเป็นเขาเป็น
เขาชะลอเขาชะลอ มันไม่ไปแล้ว จอดให้เข้าเลนลูกจอดให้เข้าเลนเบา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 
อ่า
เก่งมาก
โอ้สุดยอด เอ้สุดยอดโอ้สุดยอดเลยมีเสียงเทอร์โบด้วย <laughs> โอเคลงมาเลย มีเสียงเทอร์โบด้วย
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยลงจากรถ ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ลงมาลงพื้นเนี่ยเออ
ทุกคนครับตอนนี้นะครับผมเราก็จะไปกินเจ๊จุกสี่กันนะผมโอเคจะเป็นยังไงก็ไปดูกันนะผมไปกันวู้
ตั้ง
กั้ง
ตั้งไง เอาใกล้ๆดิไม่เห็นชัด
นี่อย่างนี้เห็นชัดไหม
ไม่ใช่ต้องอย่างนี้ เราถึง
นี่คือกั้ง
เออ ได้ยัง
โอเคครับทุกคนครับตอนนี้เรามาถึงร้านเจ๊จุกแล้วนะครับผมนี่ ร้านที่อยู่เป็นอย่างนี้นะครับทุกคนโอเคก็อย่าลืมมาตามกันนะผมโอเคไป โอเคครับนี่นะครับผมเป็นปลานะทอดน้ำปลานะครับผมแล้วก็นี่ครับทุกคนดูอันนี้คือกุ้งนะครับผมในต้มยำนะผมต้มยำรวมมิตรนะตัวใหญ่มากเลยนะเดี๋ยวเห็นไหม
อร่อย เอาไปเยอะ ครับผม เอาหัวเราอ่ะ
ฝนจะตกเอาแล้ว
เอาหัวพี่ละ
ทางนี้เดี๋ยวเอา
ตีหัวเลย
โอเคครับทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กินเจ๊จุกสี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม แล้วก็ตอนนี้นะผมเรากำลังจะกลับกรุงเทพนะผม มื้อนี้นะครับผม หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทนะผม แล้วก็ตอนนี้สภาพอากาศไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะผม ตอนนี้ฝนตกหนักมากนะผม โอเค ไปครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่กรุงเทพครับผมไปกันวู้
นี่มาดูน้ำพุก่อน ข้างหน้าเลย
What? ฮะ มาได้เหรอ อ๋อไม่รู้เหมือนกัน โอเคครับทุกคนครับสำหรับทริปเที่ยวก่อนสอบพัทยานะผมก็จบเป็นเพียงเท่านี้นะผมราคาทั้งหมดที่เราจ่ายไปในการไปเที่ยวพัทยาในวันนี้นะผม สามพันสามร้อยแปดสิบ บาทนะผมแต่เราไม่ได้ออกเองนะผมปานิดนะผมออกให้นะผมปันกับป้ากับอานะผมออกให้นะผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไปทั้งหมดด้วยนะผมจะได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย